มันเดินดีมาหลายต่อหลายงวดละครับ งวดนี้ดับ 3 ล่างไม่มี หลัก 10 และหลักหน่วย สวัสดีครับ FC ทั้งช่องครับมื้อนี้เพจเงินเทวดาพารวยครับช่องน้อยๆแต่ 100% มื้อนี้แอดมิน เสียวหวยแอดมินเอง มาฝากพี่ตอนน้องทางช่องเงินเทวดาพารวยครับ งวดที่ผ่านมาครับ FC ทั้งช่องครับ ดับเอาอยู่เหมือนเดิม ยังเอาอยู่เหมือนเดิมครับ FC ทั้งช่องครับ แต่ ตัวเด่นของแอดมิน บ่เข้า มา2งวดละครับ แต่เลขดับ ยังเอาอยู่ครับ เพื่อลดต้นทุนครับ FC ทั้งช่องครับให้ FC ทั้งช่องเอาไปพิจารณาด้วยครับเด้อ มื้อนี้แอดมินลงให้ FC ทั้งช่อง วันที่ 6 พฤศจิกายน 2566 ครับในงวดวันที่ 16 พฤศจิกายนครับ มื้อนี้แอดมินเอามาลงให้ FC ทั้งช่องได้เบิ่ง เอาไปพิจารณาด้วยครับเด้อ หวังว่าสิมีประโยชน์บ่มากก็น้อยครับ กราบสวัสดี FC เก่า FC ใหม่กราบสวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชม ในช่องน้อยๆเงินเทวดาพารวยครับ FC ทั้งช่องครับ คอมเมนต์กันมากครับ FC ทั้งช่องครับว่าสิให้แอดมินไปถ่ายทำหม่องใด หลังจากออกพรรษาลาพระเจ้าแล้วเรียบร้อย ฝ่าฝนกับเบิดไปแล้วแอดมินก็สิได้เดินทางไปเจาะแสวงหาณสถานที่ต่างๆเอามาฝาก FC ทั้งช่อง เงินเทวดาพารวยครับเป็นช่อง YouTube ฝากในเด้อครับเด้อฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกดติดตามฝากกดกระดิ่งเพื่อการแจ้งเตือนสิบ่พลาดคลิปต่อๆไปที่แอดมินลงให้ FC ทั้งช่องได้เบิ่ง วันนี้ หวยแอดมินเพจเงินเทวดาพารวยเองครับ สิมีตัวใดแน่ตัวดับ ลดต้นทุนสิมีตัวใด เอาไปเบิ่งกันเลยครับ กับ FC ทั้งช่องครับเฮามาย้อนกระบวนความกันจักน้อยหนึ่งครับ งวดที่ผ่านมาครับหวยแอดมินครับ งวดวันที่1พฤศจิกายนครับเด่น2และ4ไม่มีครับ บอกเข่าเด้อครับเด้อบอกเข่าครับ FC ทั้งช่องครับ แอดมินเน้นให้41มันออก51แต่ดับเอาอยู่ดับเม็ดเดียว0ล่าง เอาอยู่ครับยังอยู่กันต่องวดเด้อครับเด้อ วันนี้เรามาเบิ่งกันเลยครับว่า หวยแอดมินตัวไหนมั่ง นี่ครับ FC ทั้งช่องครับหวยแอดมินครับงวดวันที่ 16 พฤศจิกายน 2566 เลขงวดนี้ออกตรงกับวันพฤหัสบดีเด้อครับเด้อออกตรงกับวันพฤหัสครับ เลขตัวเด่น เลขกำลังวันของวันพฤหัสบดีสำหรับ หวยแอดมินเองครับเด่น1และ2นะครับเด้อเด่น1และ2บนและล่างครับแอดมินวงกลมให้เลยแอดมินงวดนี้ กะมั่นใจ พอสมควรครับ เป็นหัวตัวจับด้วยครับเด้อเป็นตัวจับเป็นตัวเด่นครับ71 81และ91ครับ ตัวเด่นคือ91กับ81ครับ นี่คือตัวเด่นของหวยแอดมินครับตัวรองก็คือ71ด้วยครับเด้อ71ครับ52 72และ82ตัวเด่นๆก็คือ52ด้วยครับเด้อ52ครับตัวรอง82ครับตัวกัน72ด้วยครับเด้อ เลขงวดนี้แอดมินคำนวณออกมาแล้วเรียบร้อยได้เลข6คู่ มีเลข6คู่ครับ ไฮไลท์ครับ ดับ3ล่างเม็ดเดียวไม่มี หลัก10และหลักหน่วยล่างไม่มีครับ งวดนี้คือ เลขดับของแอดมินครับลดต้นทุนด้วยครับเด้อ ลดต้นทุนครับแต่ก็จะเสือแอดมินหลายเพราะว่ามันเดินดีมาหลายต่อหลายงวดละครับงวดนี้ แต่ตามสูตรของแอดมินดับ3เด้อครับเด้อดับ3ครับ ดับ3ล่างไม่มี หลัก10และหลักหน่วย ให้ FC ทั้งช่องเอาไปพิจารณาครับหวังว่าสิมีประโยชน์บ่มากก็น้อยเพื่อเป็นวิทยาทาน นี่คือตัวดับของ หวยแอดมินครับเงินเทวดาพารวยครับเป็นช่อง YouTube ฝากในเด้อครับเด้อกำลังใจครับฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกดติดตาม ฝากกดกระดิ่งเพื่อการแจ้งเตือนสิบ่พลาดคลิปต่อไป ทวนให้ FC ทั้งช่องได้พิจารณาอีกครั้งครับหวยแอดมินครับงวดวันที่ 16 พฤศจิกายน 2566 ครับหวยวันพฤหัสเลขออกวันพฤหัสครับ เลขนำเลขตัวเด่นครับตัวเด่นบนและล่างครับ1และ2งวดนี้เป็นหวยแอดมินครับ1และ2นะครับเด้อ เอาไปพิจารณาครับ พี่น้องให้ยืน1และ2ไว้ถ้าบ่มักโตแอดมินที่จับคู่ให้ก็ให้ยืน1และ2ไว้เด้อครับเด้อ ตัวเด่นครับ81และ91เด่นมากๆคือ91คือหวยแอดมินครับตัวล่อง81ครับตัวกัน71งวดนี้ หวย6คู่เท่านั้น ตัวเด่นหลัก2ครับ52และ82ตัวกัน72นะครับเด้อ พิจารณาเอาครับ แอดมินกลั่นกรองออกมาตามสูตรคำนวณที่แอดมินใส่มาหลายปีดีดับ เอามาฝาก FC ทั้งช่องเงินเทวดาพารวยครับ เชื่อในสิ่งที่เห็น เห็นแล้วให้เอาไปพิจารณา หลังจากออกพรรษาลาพระเจ้าแล้วเรียบร้อย คิดว่าบ่มีฝน แอดมินก็สิได้เดินทางไปเจาะแสวงหาในจุดต่างๆ สายมูห้ามพลาดครับ ต่อไปนี้ครับ บอก FC ทั้งช่องครับ สายมูห้ามพลาด แอดมินสิได้เดินทางไปหาเจาะแสวงหา เอาตัวเด่นๆ ตัวเด็ดๆ มาฝาก FC ทั้งช่อง ฝากกดติดตาม ฝากกดกระดิ่ง กำลังใจเป็นสิ่งสำคัญครับ แอดมินกับแอดมินน้อยสิได้เดินทางไปเจาะแสวงหามาฝาก FC ทั้งช่องในสถานที่ต่างๆ คิดว่าให้พี่น้องเฮาเอาไปพิจารณาครับ วันนี้แอดมินลงให้ FC ทั้งช่องวันที่ 6 พฤศจิกายน 2566 ครับ ในงวดวันที่ 16 ครับ พฤศจิกายน ฝาก FC ทั้งช่อง เอาไปพิจารณาด้วยครับเด้อ หวังว่าสิมีประโยชน์บ่มากก็น้อยครับ ดับ 3 ล่าง เน้นย้ำ ดับ 3 ล่าง หลักหน่วยและหลักสิบไม่มีครับ แต่ถามว่าบนมาได้ไหม บนมาได้ แต่ล่างไม่มี 3 ให้ FC ทั้งช่องเอาไปพิจารณา หวังว่าจะมีประโยชน์บ่มากก็น้อยนะครับเด้อ สุดท้ายนี้ขอให้พี่น้องเฮามีแต่ความสุขความเจริญ เดินทางปลอดภัย นึกสิ่งใดสมดังปรารถนา นึกปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้สมดังมั่นดังปรารถนา คุณพระรักษา สวัสดีครับ